สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา บอกเกี่ยวกับ การใช้งานแล้วก็หัวสายของมอเตอร์เครื่องปั่นไฟขนาด สองจุดสอง kW นะครับ ตัวนี้ก็ นี่คือลูกค้าส่งมานะครับ ส่งมาเฉพาะตัว คอยขดลวดตัวเสื้อตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็ถ้าใครอยากรู้อยากติดตามก็ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้งานเยอะนะครับ ถ้ายอดดียอดกดไลค์กดแชร์ดีเราก็จะ พยายามทำคลิปให้เยอะนะครับ แต่ว่าถ้า ยอด ยังไม่ดียังไม่เยอะก็จะขอเวลาทำงานก่อนนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ช่วงนี้งานเยอะนะครับ บางทีเรามานั่งทำคลิป สามสี่ ชั่วโมง กลางคืนก็ต้องไปตัดคลิปอีกนะครับ ครับผมซึ่งค่อนข้าง อาจจะ ยุ่งยาก นะครับ กว่าจะได้คลิปคลิปหนึ่ง ซึ่งถ้าคลิปยาวนะครับ ถ้าคลิป สาม นาที ห้า นาทีนี่คือถ่ายแล้วก็ลงได้เลยนะครับ ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ คือคลิป สาม นาที ห้า นาที แต่บางทีเตรียมงานประมาณครึ่งชั่วโมงก็มีนะครับ ไม่ไม่ได้ง่ายๆนะครับ อ่านี้ก็จะบอกสายนะครับ คู่ แดงคู่น้ำเงินนั่นคือไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น จะบอกเกี่ยวกับ ตัวระบบนะครับ คือชุดที่มันไหม้ก็ตัวระบบตัวนี้แหละครับ ตัวสายสีเขียวนะ ส่วนสายสีเหลืองนั้นก็จะเป็นชุดไดโอดบิดนะครับ ตัวนั้นนะ ซึ่งลูกค้าส่งมาอย่างนี้นะ ช่างก็ ไล่ตามหัวสายแล้วก็ ลูกค้าต้องเอาไปต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไหม้แค่ประมาณ สิบ เปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ซึ่งพอมันไหม้ปุ๊บ ระบบมันไหม้ปุ๊บ ก็ต้องมาพันใหม่ทั้งตัวนะครับ ซึ่ง ช่างก็ ตัวนี้ช่างก็เลยออกแบบนะครับทำชุดสำรองไปให้นะครับ ตัวนี้นะ เนี่ย ไอชุดที่ชี้นี่คือ ชุดไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ซึ่งมันไม่ไหม้นะ แต่ระบบมันไหม้นะครับ ตัวปลั๊กนี้ก็จะเป็น น่าจะไปเข้าไดโอดบิดนะครับ ชุดนี้นะไปลองไปไล่วงจรดูนะครับ ส่วนตัวที่ชี้อยู่นี้ก็น่าจะเป็นตัวจ็อกนะครับ ตัวนี้ไฟอาจจะไม่ได้แช่ตลอดนะครับ เพื่อเป็นการกด ให้ระบบมันเริ่มทำงานนะครับ กดแล้วปล่อยนะ ต้องลองไปเช็คดูอีกทีนึงนะครับ ชุดนี้นะครับที่มันไหม้นะ ช่างก็ได้ออกแบบออกมาว่าถ้ามันไหม้ก็ไม่ต้องส่งมาเคลมมาพันแล้วนะครับ ช่างทำสำรองไปให้ชุดหนึ่งนะ ถ้าไหม้ก็จะมีชุดสำรองนะครับ ที่มือจับอยู่นี้คือชุดสำรองนะครับ ก็คือถ้าชุด เดิม standard ไหม้นะ ก็ ถอดออกได้เลยครับ ก็ใส่ชุดสำรองนี้เข้าไป ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กสี่ช่องเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต่อให้นะครับ ซึ่งที่ต้องทำชุดสำรองเพราะว่าเราไม่ได้เห็นหน้างานนะครับ ไม่ได้ประกอบเองนะครับ ก็มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าลูกค้าทำไม่ก็ไม่ต้องเสียเวลามาเคลมมาแก้งาน หรือถ้าไม่เคลมลูกค้าออกอาจจะต้องเสียตังค์สองครั้งนะครับ แล้วแต่คุยกันนะครับ ก็พอทำชุดสำรองไปก็ไม่ต้องเสียตังค์แล้วนะครับ ถ้าไปต่อพลาดต่อไม่ก็ ถอด standard ออกแล้วก็ใส่ชุด สำรองชุดที่สองได้นะครับ ครับผม เดี๋ยวก็จะทำการมัดนะครับ มัดแล้วก็จะอาบน้ำยานะครับ ตัวนี้ที่เราต้องทำชุดสำรองขึ้นมาเพราะว่า ไม่อยากให้ลูกค้าต้องเสียเงินสองรอบนะครับ ต้องเคลมต้องอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมีปัญหาไม่เข้าใจในการต่อนะครับ ซึ่งเราเองก็ไม่อยากจะพันรอบสองนะครับ ในขณะที่ชุดไฟออกสองร้อยมันไม่ไหม้นะ แต่เราต้องไปพันตัว สิบเปอร์เซ็นต์ เสีย สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องเวลาพันเราต้องพันให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือพันใหม่ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าคนที่รู้ระบบอยู่แล้วก็ อาจจะพัน ตัว สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นได้นะครับ แต่ค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเราไม่รู้ระบบเราไปพัน พันมั่วพันเลยไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะทับทับกันอยู่นะครับ พวกขดลวดนะครับ เดี๋ยวช่างก็ จะทำการมัดแล้วก็อาบน้ำยานะครับ ครับผมถ้า ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเยอะๆนะครับ เพราะว่าคลิปคลิปหนึ่งช่างไปดูแล้วน้ำตาจะไหล มีบางคลิปได้ได้สิบหกนะครับ สิบหกนี่คือคือคือไม่ถึงหนึ่งบาทนะครับ น้ำตาจะไหลเลย ครับผมถ้าว่างเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูแบบละเอียดนะครับ ครับผม ครับผมคลิปได้ก็มีนะครับ ก็ไม่ได้ท้อนะครับทำให้ความรู้จริงๆ อยากจะทำให้ความรู้ทำให้ประเทศนี้เรามี เบสิกพื้นฐานที่สูงขึ้นนะครับ บางคนอย่ามองว่ามันอันตรายมันยาก เราไม่ได้ทำเองมันไม่อันตรายนะครับ เราดูไว้เป็นความรู้นะครับ บางทีไฟฟ้าเราอยู่บนหัวเราเนี่ยอันตรายเยอะนะครับ แต่เราไม่รู้นะ เพราะไม่มีคนบอกนะครับ ไฟฟ้าที่อยู่บนหัวบนบ้านเราเนี่ยนะครับ ครับผม เห็นช่างทำอันตรายก็ดูเป็นความรู้ไว้นะครับ ครับผม เดี๋ยวก็เอาไปอาบน้ำยานะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาอาบน้ำยา เดี๋ยวช่างทองจะอธิบายอะไรเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะ
ครับไอ้ คู่นี้ก็จะเป็นไฟ ออกเป็น ไฟ เอ ซี นะครับ คู่นี้เป็นไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไอ้ชุดนี้ก็จะเป็นไดโอดบิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุด ชุดจ็อกมันนะครับ แต่ว่าชุดนี้นะครับที่มันไหม้นะ ชุดคำสั่งนะครับ ซึ่ง ถ้าตัวนี้ไหม้แต่ตัว เอ ซี นี่ไม่ไหม้นะครับ ซึ่งตัว เอ ซี เนี่ยมันจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมอเตอร์ชุดนี้เลยนะครับ แต่ว่าชุดคำสั่งมันนิดเดียวนะครับ ถ้าชุดนี้ไหม้ก็ต้องส่งมาพันทั้งตัวนะ ช่างก็เลยทำชุดสำรองขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะ ชุดนี้จะเป็นสำรองนะครับ แต่ยังไม่ให้ใช้นะครับ ถ้าไหม้ต้องไปหาสาเหตุนะครับ ต้อง ใช้ให้ถูกต้องนะ ก็คือ เผื่อลูกค้าเอาไปแล้วทำไหม้ก็ต้องส่งมามาแก้มาเคลม ซึ่งช่างไม่ได้แก้ไม่ได้เคลมนะครับ แต่ชุดนี้เราทำเผื่อสำรองให้หนึ่งชุดนะครับ ก็คือถ้าชุดนี้ไหม้ ก็ถอดออก เอาชุดนี้เสียบเข้าไป ก็ใช้ใช้ได้ปกติ
แต่ก่อนที่จะใช้ก็ต้องหาสาเหตุที่มันไหม้นะคะมันจะได้จบงานนะ
ใช่ ใช่ครับ จะได้จบงานนะครับ ซึ่งปกติถ้าพันไปให้แค่ชุดนี้ของเดิม ถ้าชุดนี้ไหม้ก็คือต้องส่งกลับมาแก้มาเคลมนะครับ หรือถ้าเขาไม่เคลมก็ต้องพันใหม่ก็เป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าไอ้ชุด ไฟออก เอ ซี ตัวเนี้ยมันมันไม่มีปัญหานะครับ มันไม่ไหม้นะครับ ของเดิมก็ไม่ไหม้นะ แต่ชุดคำสั่งไหม้นะครับ เอาเป็นว่า ตัวนี้ช่างได้แก้แล้วก็คิดถึงปัญหาว่า ถ้าต้องส่งมาก็ต้องเสียเวลาเสียเงินค่าซ่อมอีก ช่างก็เลยทำชุดสำรองขึ้นมา ให้นะครับ ถ้าตัวนี้ไหม้ปุ๊บก็ แก้ปัญหาแล้วก็ ชุดนี้ก็มันไหม้แล้วก็ถอดทิ้งไป ก็เอาชุด ชุดสำรองเนี้ยเสียบได้เลยนะครับ ก็
หมุนหาแสงนะคะทุกคน
ตัวนี้น่าจะเป็นจ็อกนะครับ เป็นจ็อกนะ ต้องไปศึกษาเอานะครับ เจ้าของเครื่องนะ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นไดโอดบิดนะครับ เป็นชุดไดโอดบิดนะ ไดโอดสี่ขานะ ก็ต้องไปศึกษาเอานะครับ ถ้าระบบดีทั้งหมดแล้ว ถ้าคำสั่งเข้าแล้วไฟเขาก็จะออกตรงนี้นะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ อ่า อันนี้ก็พันให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ
เรียบร้อยค่ะเนาะเพราะว่าแต่จริงๆที่เมียช่างทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อจะอธิบายให้เจ้าของ เครื่องปั่นไฟมอเตอร์ตัวนี้เขาเข้าใจนะคะแล้วก็เป็นคลิปให้ เอฟ ซี ในช่องได้รับชมด้วยนะคะเพื่อเป็นความรู้เนาะคลิปนี้ก็คือเมียช่างไม่ได้ได้ตู้ปั่นไฟมาทั้งตู้นะคะไม่ได้เครื่องมาได้แต่ตัวแม่เหล็กแล้วก็ขดลวดมาเท่านี้นะคะแล้วก็มีการคุยไลน์กันละเอียดเรียบร้อยแล้วค่ะว่า เราแก้ปัญหายังไงเราโทรคุยไลน์กันยังไงนะคะก็เลยทำคลิปนี้เพื่อมา ให้ เอฟ ซี ในช่องได้รับชมด้วยนะคะเนาะว่าเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะส่งงานแบบนี้ได้เลยสามารถส่งซ่อมออนไลน์แบบนี้ก็ได้นะคะส่งได้ทั่วประเทศนะคะเดี๋ยวมาดูการอาบน้ำยาเลยค่ะ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลก็คืออยู่ต้นคลิปนะคะที่ช่างทองอธิบายไปต้นคลิปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสามารถส่งลูกค้าได้แล้วค่ะ ค่ะอาบน้ำยา โอเคค่ะคลิปนี้เมียช่างก็จะลาไปกับการอาบน้ำยาของ มอเตอร์เครื่องปั่นไฟเครื่องนี้เลยนะคะนี่เป็นน้ำยาที่ ค่อนข้างแห้งช้าแต่จะทนนะคะ
วานิช
เป็นวานิชนะคะตัวนี้เนาะ แต่จะทนค่ะก็จะใช้เวลาแห้งนานหน่อยนะคะ นี่จ้ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า